อ่าน
สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบอีกเช่นเคยครับ
ครับผมหนูดำแนวครับ
วันนี้ก็มาหากินสองคนอีกเหมือนเดิมครับพี่น้อง พาพี่น้องมาต่อแมงซอนครับวันนี้ แล้วก็แถมตบท้ายด้วยการดักกบครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับว่า เราดักกบจะมีตัวให้พี่น้องได้ชมไหมครับ เดี๋ยวเราตามไปเลยครับ
ครับไปกันเลยครับ
ครับพี่น้อง แล้วตอนนี้เรา พาพี่น้องมาดูหนูดับแนวดักกบกันครับเนี่ย
ลองดูพี่น้องจะมีตัวไหม
<laughs> คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับ ของการดักกบพี่น้อง
น่าจะ
เพราะว่าหน้ามันแห้งหมดแล้วครับ
เนี่ยใส่ยาก
นี่ก็เริ่มจะหาบ่อนใส่ยากครับพี่น้อง เหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อ ลูกปลาครับ แต่ไม่ใช่ปลาสดหรอกพี่น้อง เป็นปลาตายครับ ที่เราไปยกรอบไว้เรามาแช่ตู้เย็นไว้ครับ นี่ครับเหยื่อที่เราใช้ นะครับ เดี๋ยวติดตามไปยิกครับผม ครับพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นงูนอนไหมครับเนี่ย งูสิงตาโลเขาจะนอนลักษณะแบบนี้แหละครับพี่น้อง สองตัวเลยครับเนี่ย นี่ตัวหนึ่งครับเนี่ย นั่นอีกตัวหนึ่งพี่น้องนะ เห็นไหมครับ นี่แหละเขาจะนอนแบบนี้แหละครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนนะครับ ถ้ากลางวันจะหาตัวเขายากอยู่พี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวเราไปดักกบต่อดีกว่าครับ อันนี้ก็ ผมเดินมาเจอก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมครับ เผื่อพี่น้องไม่เคยเห็น วิธีการนอนของงูครับผมเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวเราไปติดตามการดักกบต่อครับ นี่ก็ลูกสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง อันนี้หนูดับแนวบอกว่าไม่มีพลาดครับ <laughs> เอาพลาดเป็นตอนนี้
ไม่มีพลาดมีแต่ไม่ได้เลย
<laughs>
ลองดู กบมันจำศีลหมดยัง ลองบึ้ง ว่าจิพอได้ผัดเผ็ดไหม
เหยื่อมันก็กลิ่นไม่เหมือนปลาตายครับพี่น้อง กลิ่นมันจะอัพหน่อย เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามตอนเช้าครับว่า จะมีตัวให้พี่น้องรับชมไหมครับผม ไปครับ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนเช้าอีกรอบหนึ่งครับผม เรามาเจอ นกขวากครับเนี่ย เป็นนกที่หากินกลางคืนครับพี่น้อง ติดเชือกเขา นี่ครับ
เปิดติดบ่วงเขา
ติดเชือกครับเราไปไหนไม่ได้ครับ นี่เราก็จะมาปลดปล่อยมันแล้วครับพี่น้อง
จะตาย
เดี๋ยวมันจะตายก่อนมันเริ่มซูแล้วครับ รอยสงสัยน่าจะติดตั้งนานแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พานหนูดับแนวปลดปล่อยครับ
ไม่ตายนะ
<laughs> ไป
รอดไหม
โอ้ไม่รอดดอกปีกับเปียกน้ำ
ไป เดินได้ไหมนะ
ไปเดี๋ยวก็ฟื้นตัวเองดอกไป
มันขึ้นตัวอยู่หรอก
ไปครับพี่น้องเราปล่อยมันไปแล้วครับ นี่ก็ใกล้จะแจ้งแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดู แมงซอนที่เราต่อไว้ครับ ก็พอมีตัวให้พี่น้องได้ชมอยู่ครับเนี่ย นี่ครับอุปกรณ์ที่เราใช้ ก็ยังมาลงเรื่อยๆอยู่ครับ เดี๋ยวเราติดตามไปดูการดักกบต่อครับ ได้เวลากู้แล้วครับ จะมีตัวให้พี่น้องได้รับชมไหมครับผม เดี๋ยวติดตามผมไปเลยครับ เดี๋ยวเราตามหนูดับแนวไปดู รอบกบเลยครับผม ลูกแรกครับ
ยื่นไปตรงไหน
ตอนนี้ก็ยังซื้อนอนอยู่ครับจำรอบเจ้าของไม่ได้ <laughs> งกเงกงกเงกเลยครับ ดึกไปนั่นบ่อีพ่อ เอาแล้วครับจำรอบกบเจ้าของไม่ได้แล้วครับ
มันมีสองลูก
ไหนเห็นยัง อ๋อนี่ครับพี่น้องลูกแรกครับผม
ดู อ้าวมี
โอ้พี่น้องมีอยู่ครับนี่
สองตัวสองตัว
สองตัวครับพี่น้องนี่ โดดยบๆอยู่นี่ ว่าแล้ว หนูรับแนวดินี่
สี่ชุดแล้วเดี๋ยวจะจำไม่ได้
นี่ก็เก็บมาหลายลูกแล้วครับพี่น้อง
มี
มีตัวไหม ไหน มีตัวนี่
นี่ เห็นหยาดองๆอยู่นี่
ตัวใหญ่ไหม
สองตัว
โอ้สองตัวครับพี่น้องนี่ โดดดองดองอยู่นี่
เก็บมาได้กี่ลูก ลูกที่7ครับ
ลูกที่7ไปครับเดี๋ยวเราเก็บไปเรื่อยๆครับผม
รถจนจะหมดเลย
นายจำลูกได้ไหมนะหนู จำได้ไหมเนี่ย
ได้
ไหน
มีไหม มีตัวหนึ่ง
โอ้นี่ก็ตัวหนึ่งพี่น้องนี่ ครับ โดดดองดอง มีไหม
ไม่มี
เงียบกริบ กู้มาจะหมดแล้วครับพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณสัก 2-3 ลูกนี่ครับ
ดูเขาดัก
โอ้พอดีมาเจอเขาดักกุ้งครับพี่น้อง ตาแกดักกุ้งครับ นี่ครับพี่น้องเห็นตัวกุ้งไหมครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อครับ เราของเราก็อยู่ใกล้ๆฮะ
อ้าวมีตัวอันนี้ มีตัวอยู่
มีตัวอยู่ เดี๋ยววางก่อน
มีตัวหนึ่ง
โอ้มีตัวหนึ่งครับพี่น้อง โดดนบๆอยู่นะ
งามอยู่
ตัวงามอยู่ เดี๋ยวเราไปกันอีกครับพี่น้องใกล้จะหมดแล้วครับ
เบ็ดใกล้จะหมด
<laughs> ไม่มีตัวนี่
อู้ตัวใหญ่
ฮะ อู้พี่น้องกบตัวนี้ ยังใหญ่ไหม นี่ครับ
เก็บติ๋มโลบมัน
อู้ เองเป่งเลยเว้ย
เดี๋ยวไข่นี้
ใกล้จะหมดแล้วครับพี่น้อง
อีกไหม ไม่มีอีกเลย
แห้ว
มีตัวอยู่นี่
มีไหม เอา มีช็อตอีกแล้วพี่น้องนี่ ตัวงามไหมนี่ ลองดูดูครับ
สองตัวอันนี้ ตัวไม่ใหญ่แต่สองตัว
เอาสองตัวครับ ไหนมาใกล้ๆดูครับ
ตัวน้อยตัวหนึ่ง
โอ้ เดี๋ยวเราไปสรุปให้พี่น้องชมบนโคกอีกทีหนึ่งครับผม นี่ก็น่าจะเหลือลูกสุดท้ายหรือสองลูกสุดท้ายนี่ครับโอ้ลูกสุดท้ายครับ
สุดท้าย
สุดท้ายมีไหม
ไม่มี
ลูกสุดท้ายแห้วครับลูกที่พานหนูบอกว่าติดชัวร์ <laughs> เดี๋ยวเราไปสรุปบนโคกให้พี่น้องรับชมอีกรอบหนึ่งครับผมเดี๋ยวตามผมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรามาดูหนูดับแนวเทียกบกันครับเนี่ย
กบกันก็กบแมวครับ
แล้วก็ มาสรุปให้พี่น้อง ได้รับชมอีกรอบหนึ่งครับว่า เราเก็บไปกี่แต้มครับผม คลิปนี้ก็น่าจะเป็น คลิปดักกบคลิปสุดท้ายแล้วครับ
หรืออาจจะ
<laughs> หรืออาจจะมีไฟแก้มือให้พี่น้องชมอีกจักคลิปหนึ่งครับ
หาที่ก่อนช่วงนี้นาแรงหายาก
<laughs> ช่วงนี้กบมันจำศีลครับ ก็พอมีตัวให้พี่น้องได้รับชมอยู่ครับนี่ ก็ถือว่า ผ่านอยู่ครับพี่น้อง โดดยบยบ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ครับ คลิปนี้ ทั้งการต่อแมงซอนแล้วก็การดักกบครับ ก็กบก็มีตัวงามๆพี่น้องนี่ นี่ครับ
ใหญ่อยู่
วันนี้ผมกับพานหนูก็ ขอตัวลาพี่น้อง เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ